หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งพร้อมให้คุณเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย CANDID CAFE ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด 10%ทันที โทร 089-944-6836 สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อีกไม่ถึงสัปดาห์ทัพผีแดงก็จะกลับมาลงสนามฟาดแข้งกันแล้วครับ คืนนี้มีเรดคาเฟ่ให้ทุกท่านได้รับชมติดตามได้ที่ช่องแมนยูสู้ตาย เพจจันบีปีศาจแดงและเพจกันตน่าล่าข่าวแมนยูครับ วันนี้มีเนื้อหาเข้มข้นของทัพผีแดงมาฝากกันเช่นเดิม การที่บอร์ดบริหารไม่ได้เตรียมการเล่นกุนซือใหม่นั้นมีหลายเหตุผลที่ถูกนำมาจับต้นชนปลาย ตามนักวิเคราะห์ของต่างประเทศ ปัจจัยแรกที่ถูกพูดถึงคือยูไนเต็ดไม่ต้องการเสียค่าชดเชยมูลค่ามหาศาลให้กับโอเลกุนาโซชา 30 ล้านปอนด์ ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงเท่ากับว่าบอร์ดนั้นเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าผลงานของทีม ซึ่งพวกเขาอาจจะสูญเสียเม็ดเงินไปมากกว่านั้น ถ้าโอเลกุนาโซชาพาทีมผ่านเข้ารอบต่อไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้ รวมถึงการไม่ติดท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้ อย่างที่ 2 นั้นทุกท่านพอจะทราบไปบ้างแล้วคือโอเลกุนาโซชามีความสัมพันธ์ที่ดีกับบอร์ด แล้วทำงานแบบไหลลื่นกับคนใหญ่คนโต ให้งบประมาณเสริมทัพเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น และไม่เคยออกมาให้ข่าวในทำนองให้ร้ายกับทีม ส่วนนี้บอร์ดชอบเป็นอย่างมาก ยิ่งมีเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอดีตบรมกุนซือของทีมหนุนหลังด้วยแล้ว ยิ่งทำให้เก้าอี้ของโอเล่นั้นแน่นหนากว่าผู้จัดการทีมคนก่อนๆที่ไม่ได้มีโอกาสแบบนี้ และเหตุผลสุดท้ายบอร์ดอาจจะต้องใช้เวลาประเมินกุนซือใหม่อย่างใจเย็น หากทีมต้องเปลี่ยนผู้จัดการทีมอีกครั้ง เพราะพวกเขาต้องการคนที่ทำงานร่วมกันได้ ที่นำมาอธิบายในช่วงต้นนั้น ไม่ได้จะปกป้องบอร์ดบริหารแต่อย่างใด แต่อยากให้ทุกท่านเห็นภาพกับสิ่งที่เราต้องอดทนรอถ้าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น ซีเนดิน ซีดานเป็นชื่อหนึ่งที่ติดโผมาเสมอเมื่อพูดถึงผู้จัดการทีมคนใหม่ และอัตราต่อรองของเขาไม่เคยหลุดจากท็อป 5 ที่เป็นตัวเต็ง ร่วมกับ 3 ชื่อที่บอร์ดบริหารชื่นชอบคือเบรนแดน โรเจอร์ มาริซิโอ โปเชติโน และเอริก เทนฮาก สายข่าวโปรตุเกสอย่างเปโดร อัลเมดาระบุว่าแมนยูเต็ดได้เริ่มต้นเจรจากับซีเนดิน ซีดานไปแล้วจากการยืนยันผ่านอินสตาแกรม ผมพยายามไปหาว่าเปโดนั้นมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน ใน Twitter นั้นระบุว่าเป็นสายข่าวผู้เชี่ยวชาญด้านการซื้อขาย และดีลต่างๆจากโปรตุเกส มีผู้ติดตามอยู่ 35,000 คนโดยประมาณ และมีไมค์แมกกรัดนักข่าวเทเลกราฟติดตามอยู่ด้วย เช่นเดียวกับแพทริกแบเกอร์และอัลเฟโดเปดูล่า tier 2 ดีลล่าสุดอย่างดีนสมิธที่ไปคุมนอริชซิตี้นั้นเปโดยืนยันตั้งแต่เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนเวลาตี 2:18 นาทีก่อนฟาบริซิโอ โรมาโนเล็กน้อย เมื่อตามไปยังอินสตาแกรมของเขา ไม่ใช่เป็นนักข่าวที่ลงข่าวถี่หรือประเด็น gossip มากมาย โพสต์ก่อนเรื่องซีดานเป็นเรื่องของอันโตนิโอคอนเต้กับสเปอร์ แม้นักข่าวอังกฤษจะยังไม่ให้น้ำหนักเรื่องซีดานมากนักกับปีศาจแดง แต่ก็ยังตัดทิ้งไปไม่ได้เลยซะทีเดียว เดียโกดาโลมุ่งมั่นที่จะอยู่กับยูไนเต็ดต่อไป และหวังเบรกขึ้นมาเล่นตัวจริงให้ได้ในเวลาต่อจากนี้ แข้งวัย 22 ปีได้รับความสนใจจากโรม่าภายใต้การนำของโจเซ่ มูรินโญ่อดีตกุนซือปีศาจแดง ที่หวังยืมตัวไปใช้งาน ดาโลพูดถึงเรื่องนี้ว่าผมรู้ว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วนั้นยิ่งใหญ่แค่ไหนสำหรับตัวเอง ร่างกายผมดีขึ้น และรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง ตอนผมไปมิลานมันสมบูรณ์แบบมาก ที่จะรักษาทุกอย่างเอาไว้เมื่อกลับมาอยู่กับยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ ผมต้องการอยู่ที่นี่ต่อสู้เพื่อโอกาสลงสนาม และเป็นส่วนสำคัญของทีม เรามีการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม มีนักเตะ2หรือ3คนในแต่ละตำแหน่งที่ลงเล่น สามารถเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ผมแน่ใจว่าไอรอน วันบิสซาก้าก็เรียนรู้บางอย่างจากผมตอนที่ลงเล่น และผมก็เรียนรู้จากเขาเหมือนกัน อีกหนึ่งนักเตะที่มีการพูดถึงกับโอกาสลงสนาม และไม่เป็นไปตามที่หวังคือเจดอนซานโช ยูไนเต็ดซื้อเข้ามา 73 ล้านปอนด์แต่แทบไม่ได้เล่นปีกขวาเลย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาทำได้ดีที่สุด ส่วนใหญ่มักจะออกซ้ายทางซ้ายหรือลุกมาจากม้านั่งสำรองมากกว่า ริโอเฟนานมองว่าตัวซานโชต้องทำงานหนักต่อไป เพื่อเอาชนะใจผู้จัดการทีมของเขา ริโอเล่าว่าตอนแรกที่วิดิชกับเอฟราย้ายมา พวกเขาก็ต้องใช้เวลาสักพัก ซานโชไม่ต้องไปมองคริสเตียโนโรนัลโดในห้องแต่งตัว แต่ให้คิดว่าสามารถเล่นร่วมกับเขาได้ เขาเป็นนักเตะที่เก่งเด็ดขาด เราแค่นำเขามาเป็นแรงบันดาลใจ และพร้อมเรียนรู้อยู่ตลอด ทั้งเจดอนซานโช มาคัสแรชฟอร์ด และเมสันกรีนวูดน่าจะชอบเรื่องนี้ เราไม่เคยสงสัยในความสามารถของเจดอน แต่เมื่ออยู่ในสโมสรฟุตบอล เราต้องทำให้พวกเขาเข้ากัน เหลือแค่เวลาเท่านั้น เอฟรากับวิดิชก็ไม่ได้ลงเล่นทันที ทั้งคู่เป็น2ตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมในนักเตะรุ่นเดียวกับผม ปรากฏภาพนักเตะชุดใหญ่เดินทางมาซ้อมกันบ้างแล้วครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หลังช่วงพักเบรกทีมชาติ ช่างภาพจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวถ่ายรูปได้หลายคนอาทิเช่นดอนนี่ ฟาน เดอ เบ็ค อเล็กเตเลส อารอนวิสซากา ดีแฮนเดอร์สัน รวมถึงสกอตแม็กโทมิเน นักเตะที่ติดทีมชาติจะทยอยเดินทางมาซ้อมช่วงกลางสัปดาห์ หลังเสร็จสิ้นภารกิจ นักข่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวอีกคนหนึ่งอย่างไทโรนมาเชลได้เขียนบทความเรื่องแผนการเล่นของยูไนเต็ดที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในระยะหลัง โดยเริ่มต้นกับรูปแบบที่คุ้นเคยอย่าง 4-2-3-1 และผลงานไม่ดีทั้งปราชัยต่อเลสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลแบบขาดลอย ก่อนจะกลับมาคว้าชัยชนะในเกมกับสเปอร์โดยใช้ 3 เซนเตอร์ แต่พวกเขาก็ยังลดการเสียประตูลงไม่ได้ เสมออตาลันตาและแพ้แมนซิตี้ใน 2 เกมหลังสุด โอเลกุน่าโซชายืนยันว่าเขาจะต้องทำงานต่อไป เพราะมาไกลเกินกว่าจะถอยหลังกลับแล้ว ตามมุมมองของมาเชลนั้นมองว่าแผนการเล่นที่ใช้หลัง 3 คน เป็นวิธีการแก้ปัญหาระยะสั้นเท่านั้น ซึ่งไม่ได้ผลกับเกมซิตี้ควรพอแค่นั้น ก่อนที่จะมีแนวโน้มกลับมาใช้หลัง 4 อีกครั้งในเกมต่อไป มีแหล่งข้อมูลที่ทำเนื้อหาภาพได้สวยเนียนตาน่าสนใจ อย่างทีโฟฟุตบอล อธิบายถึงการเล่นเกมรับที่ย่ำแย่ของยูไนเต็ดแฟนๆไม่พอใจและคิดว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นกับทีมระดับปีศาจแดงที่มีมูลค่านักเตะหลายล้านปอนด์ ยูไนเต็ดอยู่อันดับ 14 สำหรับอัตราการเสียประตู และ 20 เกมหลังสุดในทุกรายการนั้นปีศาจแดงเก็บคลีนชีทได้เพียงนัดเดียว ต่างจากอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลที่ไม่เสียประตูถึง 10 เกม เชลซี 9 เกม และแมนซิตี้ 8 เกม ปีศาจแดงเก็บคลีนชีทในบ้านครั้งสุดท้ายสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกต้องย้อนไปถึงเดือนมีนาคม ในการเจอกับเวสต์แฮมถือเป็นช่วงเวลา 8 เดือนในถิ่นโอลด์ทราฟอร์ดที่มีเกมรับในบ้านแย่เอามากๆครับ เมื่อดูจากพื้นที่ทั่วสนามที่แมนยูเต็ดพยายามกดดันคู่แข่ง พวกเขาไม่ได้กดดันมากพอในแดนบน อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญครับ เมื่อแฮร์รี่แม็กไกวร์ เล่นได้แตกต่างจาก 2 ซีซั่นที่ผ่านมา ตัวเลขการเข้าปะทะและการเข้าปะทะสำเร็จสูงขึ้นก็จริง แต่ตัวเลขการแย่งบอลหรือตัดบอล รวมถึงการโดนลูกกลางอากาศตลอด 90 นาทีนั้นตกลงไปเยอะพอสมควร นี่เป็นสิ่งที่ทีมโค้ชและโอเลกุน่าโซชา ต้องแก้ไขปัญหากับนักเตะของเขาโดยด่วนฟาบริซิโอ โรมาโนได้อัปเดตถึงสถานการณ์ของดอนนี่ ฟาน เดอ เบ็คที่แฟนๆเป็นห่วงครับ หลังได้โอกาสลงสนามน้อยนิดในรอบ 18 เดือน ดอนนี่ยังคงทำงานแบบมืออาชีพมุ่งมั่นในการซ้อม แต่เขาก็เริ่มมองหาสโมสรใหม่แล้วในช่วงเดือนมกราคม เพื่อโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง โรมาโนทิ้งท้ายว่าโอกาสที่ดอนนี่จะอยู่กับทีมต่อไปก็มีเช่นกัน เพราะเขายังรักแฟนบอลที่แมนยูไนเต็ดแต่ก็ต้องหาทางเลือกของตัวเองเผื่อไว้ ร็อบดอสันนักข่าว tier 3จาก ESPN ก็อัปเดตสถานการณ์ของดอนนี่เช่นกันระบุว่าโอเลกุน่าโซชาพร้อมจะ rotation นักเตะมากขึ้น ตัวโอเล่เองรู้ดีว่าเขาให้โอกาสตัวสำรองน้อยเกินไป ทั้งเตเลส บายี่ มาตา มักเซล ดาโล ลินการ์ด เฮนเดอร์สัน รวมถึงฟานเดอเบก 8 คนนี้อยู่ใน list รายชื่อที่ร็อบดอสันพูดถึงครับ ดอนนี่ ฟาน เดอ เบ็คคงจะทราบกระแสข่าวเรื่องนี้แล้ว ยิ่งจะทำให้เขากระตือรือร้นจุดไฟในตัวเองทำตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสนี้ อาจจะค่อยๆเริ่มจากตัวสำรองแต่ได้เวลามากขึ้นก่อน ก่อนจะเบียดตัวจริงได้ในบางเกมแบบที่แฟนๆคาดหวังเอาไว้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาในวิดีโอนี้ครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย